ปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมคนที่จะเข้าออกไปซื้อพันธุ์กล้วยที่โรงเรือนของศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังก็จะเป็นเกษตรกรหรือไม่ก็เป็นชาวบ้านที่จะเข้าไปซื้อเพื่อนำไปปลูกไว้เก็บผลผลิตขายหรือว่าเอาไว้บริโภคแต่พอมีกระแสกล้วยใบด่างที่เล่นกันแพงก็ทำให้หลายคนเข้าไปส่องหาพันธุ์กล้วยที่ศูนย์เพาะไว้เผื่อว่าจะเจอหลงเข้ามาบ้างค่ะ นางสาวนพรัตน์ถวิลเทวินนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังบอกว่าทางศูนย์จะผลิตต้นพันธุ์กล้วยที่มีคุณภาพค่ะและก็จะใช้วิธีการเพาะเนื้อเยื่อเพราะว่าจะได้ต้นพืชที่มีลักษณะตรงตามสายพันธุ์ต้นพ่อต้นแม่และถ้าหากจะมีต้นที่กลายพันธุ์จากกระบวนการเพาะเนื้อเยื่อก็อาจจะมีได้เหมือนกันค่ะแต่จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แค่หนึ่งในพันต้นเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าคือ ต้องมาหานิดนึงเพราะว่ามันน้อยมากคือนอกจากว่าพันธุกรรมมันเปลี่ยนเท่านั้นนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยกล้วยของเราเนี่ยพันธุกรรมเนี่ยมันจะเหมือนต้นพ่อต้นแม่ซึ่งต้นพ่อแม่พันธุ์ของเราเนี่ยเป็นพันธุ์ดีที่ให้ผลผลิตไม่ใช่พันธุ์กล้วยด่างนะคะแต่มันก็มีบ้างเห็นเกษตรกรเนี่ยหลายรายก็คือมาเดินหานะคะแล้วก็เจอไปบ้างค่ะ
ค่ะ เห็นว่าบางคนใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะมาส่องมาดูนะคะแต่พูดถึงมันก็คุ้มนะคะถ้าเจอเนี่ย ซื้อไปสิบห้าบาทลองเอาไปวางเลี้ยงดูนะคะถ้าเกิดเอาไปวางเลี้ยงดูเนี่ย สักประมาณเดือนสองเดือนถ้ามันไม่กลายพันธุ์เนี่ยขายต้นสี่ห้าร้อยคุณก็ได้กำไรแล้ว
ทางศูนย์ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะคะถ้าหากใครอยากจะเข้ามาส่องหาและปัจจุบันทางศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังสามารถเพาะขยายพันธุ์กล้วยคุณภาพจากการเพาะเนื้อเยื่อได้เดือนละประมาณ สามพัน ต้นเท่านั้นค่ะไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนซึ่งแต่ละรุ่นก็จะใช้เวลาในกระบวนการนานนับปีกว่าต้นกล้วยจะโตพอนำออกมาขายได้ส่วนกล้วยที่เพาะไว้ก็มีหลายพันธุ์ค่ะก็มีกล้วยน้ำว้าเล็บมือนางกล้วยหินและก็กล้วยไข่ค่ะ